เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่สำคัญมากเลยค่ะ มีความยาวตั้ง สี่พันเก้าร้อยเก้า กิโลเมตร เป็นอันดับ สิบ ของโลกเลยทีเดียว ใต้แม่น้ำนั้นมีปลาเยอะค่ะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าชนิด เรียกว่าเป็นอันดับ สาม ของโลกในแง่ของความหลากหลาย รองจากแม่น้ำอเมซอนในอเมริกาใต้ และแม่น้ำแซที่แอฟริกาค่ะ แม่น้ำโขงมีความสำคัญมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย วันนี้มีค่ายศิลปะริมโขงค่ะ ที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ไปดูว่าเด็กๆจะเล่าเรื่องราวความรู้สึกเกี่ยวกับแม่น้ำสายนี้อย่างไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้นอุ่นเครื่องด้วยเพลงประจำค่าย แต่งเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ลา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  ลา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  ลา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  มามาวาดรูปกันแต้มสีเติมฝันแม่น้ำของเรา เอาเรื่องราวเบาๆดอกไม้คุณเขาแม่น้ำใส ลม บอกกล่าวให้คนรับรู้ปู่ย่าเราอยู่กันมานานนม ชีวิตสุดแสนรื่นลมในโลกกลมๆช่วยกันดูแล มามาวาดรูปกันมาวาดรูปกันมาวาดรูปกัน มามาวาดรูปกันมาวาดรูปกันมาวาดรูปกัน มามาวาดรูปกันแต้มสีเติมฟันแม่น้ำของเรา ลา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 
ตลอดค่ายที่จัดขึ้น สาม วัน สอง คืนก่อนทำกิจกรรมเด็กๆก็จะร้องเพลงประจำค่ายนี่แหละค่ะ บอกว่าจะได้เร้าใจในขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่กิจกรรม จะได้ผลแค่ไหนต้องติดตามค่ะ
วิถีชีวิตของหมู่เฮาก็มีความจริงแต่ว่าเฮา เอาสองอย่างนี้มาผสมผสานกัน
ชอบและ มันอยู่ใกล้บ้าน
มันใกล้บ้านแล้วมันเป็นยังไงอีกครับ
มันเป็นที่ทำมาหากิน
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
สิ่งยึดเหนี่ยวของผู้คนริมโขง ดวงตาเอื้ออาทรที่เฝ้าคอยมองอุ้มชู ความรุ่งเรืองและร่วงโรยแห่งยุคสมัย ทั้งหมดนี้เป็นมุมมองและความรู้สึกเพียงส่วนหนึ่งของเด็กๆที่ใช้ชีวิตผูกพันกับลำน้ำโขงมาตลอดชีวิต สีสันชีวิตของเด็กๆกลุ่มนี้คือการใช้ชีวิตพึ่งพาและปรับตัวไปกับแม่น้ำโขงในแต่ละฤดูกาล วันนี้เด็กๆจะถ่ายทอดสีสันเหล่านั้นลงบนกระดาษค่ะ
วิถีชีวิตของหมู่เฮาก็มีความจริงแต่ว่าเฮา เอาสองอย่างนี้มาผสมผสานกันเข้าใจก็ เออมันเลยเนี่ยรูปออกมาคือมัน แตกต่างจาก รูปทั่วไปนี่คือเปิดเลยห้องว่า เป็นภาพ ความคิดสร้างสรรค์ เออ
ค่ายศิลปะเด็กลุ่มน้ำโขงที่แก่งผาใด
เออ
ชายแดนไทยลาวเขตอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
แต่บ่ใจ
จัดโดยเครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรและวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงล้านนา ชวนเด็กๆจากโรงเรียนริมน้ำโขงและน้ำอิงซึ่งเป็นลำน้ำสาขา มาร่วมถ่ายทอดแง่มุมชีวิตของตัวเองออกมาเป็นงานศิลปะ
เพราะฉันคิดฉันรักและเชื่อว่าดีที่ได้ลงมือระบาย บอกความในใจข้างในที่ลึก ว่าสุดแสนห่วงแหนแม่น้ำและจดจำความงามเสมอ อยากฝากในรอยสีนี้นะเออ ว่าฉันนั้นห่วงฉันไร
อันนี้อะหยัง
ดอย
อันนี้อะหยัง
เจดีย์พระธาตุอ่า
อันนี้ อันนี้เออเป็นสีนี่เนี่ย
พี่นพ
ก้อนหินครับ
กับเด็กชายสมรักศรีนาวงศ์เพิ่งรู้จักกันในค่ายครั้งนี้
อ๋อเป็นก้อนหิน ก้อนหินเลยก้อนหินนี่เขานั่งสีแดงสีดำเนี่ย
พี่นพเป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มรักเชียงของ
แบบ ที่ผมวาดนี้แบบจินตนาการ
ซึ่งร่วมกันจัดค่ายครั้งนี้ขึ้นมา
อ๋อจินตนาการอยู่จาก
ครับ
ส่วนสมรักมาจากโรงเรียนบ้านห้วยลึก ห่างจากตรงนี้ขึ้นไปตามลำน้ำโขงประมาณหกกิโลเมตร
มาค่ายครั้งนี้เนี่ย มากี่คนจากบ้านห้วยลึกเนี่ย
มาประมาณสิบกว่าคน
สิบกว่าคน
ครับ รวมทั้งพี่เลี้ยงครับ
เหตุใดถึงต้องเป็นโรงเรียนเหล่านี้
ก็เพราะว่าอยากจะให้นักเรียน ติดกับแม่น้ำโขง ให้รู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำโขงเยอะขึ้น
อ๋อให้รู้เรื่องเก็บน้ำโขงมากขึ้นแล้วการวาดก็วาดเกี่ยวกับ
น้ำโขง
เกี่ยวกับน้ำโขง
นี่คือปรากฏการณ์ความงาม อันนี้บนทรายใช่ไหมครับ แล้วแล้วในน้ำล่ะสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงไหนครับ เอออยู่ในน้ำมองไม่เห็น
แล้วตกลงคนคนนี้เขาทำลายแม่น้ำโขงได้ไหม เนี่ยถ้าเกิดมันสู้กันเนี่ยใครจะชนะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
ผมคิดว่าถ้า เขามาระเบิดแก่งคนเราจะไม่มีที่ทำมาหากิน
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ปกติพอไปโรงเรียนกลับมาเรามา
มาหาปลาที่น้ำโขงครับ
มาปลาที่น้ำโขงทำอะไรบ้าง
มา วางตะข่ายครับ
มาวางตาข่ายแล้วอะไรอีกครับ
เป็น เล่นน้ำครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำนี่แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
<laughs> ที่มาอยู่ประจำทุกๆวันหรือมาหาปลามาเล่นน้ำมาวาดรูปอีกเนี่ยมีความผูกพันกับแม่น้ำโขงอย่างไร ชอบ
ชอบและ มันอยู่ใกล้บ้าน
มันใกล้บ้านแล้วมันเป็นยังไงอีกครับ
มันเป็นที่ทำมาหากิน
ที่ทำมากินของ
ของลูกน้ำโขงครับ
สมรักตามพ่อลงเรือหาปลาตั้งแต่อยู่ชั้นป สาม ค่ะ ก็เหมือนกับลูกน้ำโขงทั่วไปที่ถูกฝึกให้คุ้นเคยกับความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ของสายน้ำตั้งแต่ยังตัวเล็กๆ ดูหน่วยก้านสิคะ ระบบนิเวศลำน้ำโขงอันหลากหลายเป็นบ่อเกิดของความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะเกาะแก่งหินต่างๆซึ่งเปรียบเหมือนบ้านของสัตว์น้ำเป็นทั้งแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยและวางไข่ขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำ สมรักบอกว่ายิ่งรู้จักน้ำโขงมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทึ่งในคุณค่าความมหัศจรรย์ที่น้ำโขงมอบให้กับผู้คน งานศิลปะที่ได้จึงไม่ใช่การเลียนแบบสิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้าแต่กลั่นออกมาจากความรู้สึกที่สั่งสมมาตั้งแต่เกิด เดี๋ยวเรามาดูการจัดแสดงผลงานของเด็กๆริมน้ำโขงกันค่ะ
แล้วพวกพี่คิดว่าพวกผมจะมีแวว วาดรูปเก่งๆหรือเปล่าครับ
ดูตาพี่ก่อน เออเห็นตาแล้วก็มีแววแล้วล่ะ <laughs> ภาพที่เห็นเนี่ย ต่อไปจะได้เห็นอีกไหม
คงไม่ได้เห็นแล้วครับ
สนับสนุนโดย Hilux Tiger ดี โฟร์ ดี Common Rail ต้อง Toyota ดี โฟร์ ดี บริษัท ยูโนแคล ไทยแลนด์ จำกัด ผู้สำรวจและผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
แม่น้ำโขงไหลหล่อเลี้ยงผู้คนในหกประเทศตั้งแต่จีนพม่าลาวไทยเขมรและเวียดนามค่ะ ช่วงสิบปีที่ผ่านมาเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างตลอดสายน้ำ รวมทั้งกำลังจะมีโครงการระเบิดเกาะแก่งหินบางส่วน และหมายถึงแก่งผาใดบริเวณนี้ก็จะถูกระเบิดเช่นกันเพื่อความสะดวกในการเดินเรือสินค้าขนาดใหญ่ ภาพวาดของสมรักและเพื่อนๆอีกหลายคนจึงสะท้อนทั้งความผูกพันอันยิ่งใหญ่และความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่นของตัวเองไปพร้อมกัน
ทำไมอยู่ดีๆพวกพี่ทำมา ตั้งค่ายให้พวกผมครับ
อ๋อ พี่อยู่ไม่ดีนะ <laughs> เลยมาทำกิจกรรม อยากรู้ว่าทำไมพี่มาทำกิจกรรมตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
เอ่อ เริ่มต้นพี่ๆเขา ทำงานวิจัยในเขตนี้ ทำงานวิจัยเรื่องแม่น้ำโขง ในการที่จะดูความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงและระบบเขาเรียกว่าอะไรอะระบบการเป็นอยู่ของปลาคนหากินกับปลาอยู่อย่างไรในพื้นที่ เชียงแสนถึงเวียงแก่นเป็นการวิจัย เราทำวิจัยร่วมกับ พ่อของพวกเราด้วย เขาเรียกว่าวิจัยชาวบ้าน เราได้ข้อมูลความรู้ตรงนั้นมา เราก็อยากให้ ข้อมูลเรื่องของความรู้ที่พ่อแม่เรามีเนี่ยมาถึงกับพวกเราด้วยมาสัมผัสถึงพวกเราด้วยก็เลยมีกิจกรรมเรื่องของของค่ายศิลปะขึ้นมา
แล้วพวกพี่คิดว่าพวกผมจะมีแวว วาดรูปเก่งๆหรือเปล่าครับ
ดูตาพี่ก่อน เออเห็นตาแล้วก็มีแววแล้วล่ะ <laughs> คือ จินตนาการของพวกเราเนี่ยมีเกือบทุกคนอยู่แล้วส่วนความถนัดพื้นฐานของแต่ละคนอาจจะต่างกันถ้าเราฝึกฝนต่อหลายๆคนเนี่ยที่อย่างสมรักหรือใครก็ตามถ้าได้ฝึกฝนตรงนี้ต่อแล้วก็มา ฝึกจากของจริงดูจากของจริงแล้วก็ใช้จินตนาการเข้าไปเนี่ย มีแววทุกคนเลย
เพราะฉันคิดฉันรักและเชื่อว่าดีที่ได้ ลงมือระบาย บอกความในใจข้างใน ที่ลึก ว่าสุดแสนห่วงแหนแม่น้ำและจดจำความงามเสมอ อยากฝากในรอยสีนี้นะเออว่าฉันนั้นห่วงฉันไร เพราะฉันเชื่อว่าศิลปะ จะยืนยาวเช่นสายน้ำของเรา บอกเล่าความจริงไม่เคยทำร้าย ผ่านนานวันยังคงชัดเจน และยิ่งใหญ่ไปเสมอ นี่คือความในใจฉันนะเออ ว่าฉันนั้นห่วงฉันไร ผ่านนานวันยังคงชัดเจน และจะยิ่งใหญ่ไปเสมอ นี่คือความในใจฉันนะเออว่าเรานั้นห่วงฉันไร
ชอบครับ
ของเราล่ะ
ของของนี่
ไหนของเราอยู่ไหน
อยู่
สมรักบอกว่าพอเอามาจัดแสดงเรียงรวมเข้าด้วยกันริมน้ำโขงอย่างนี้แล้วทำให้ดูสวยเด่นไปหมดทุกภาพแต่ที่ถูกใจเป็นที่สุดก็คือรูปนี้ค่ะ
นี่ ผมชอบ รูปนี้ที่สุดครับ
ชอบเพราะอะไรครับ
สีเข้มดีแล้วก็
สีเข้ม
จินตนาการได้ดีครับ
จินตนาการได้ดีจินตนาการว่าไงครับ
ทำนี่อยู่ตรงนี้ทำ
ฮะ
ทำธาตุเจดีย์ขึ้นมาจากน้ำ
อ๋อเจดีย์นี่เจดีย์ใช่ไหม
ครับนี่ก็สวยอยู่
สวยอยู่มันเกี่ยวกับแม่น้ำโขงยังไง
เกี่ยวกับว่าเรามาหากินก็ได้ แล้วก็ ใช้ภายในบ้าน
ใช้ภายในบ้านใช้อะไรครับภายในบ้าน
ใช้อาบน้ำซักผ้า
ใช้อาบน้ำอ๋อตัวนี้เป็นรูป
รูปเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวัน
มีพระขึ้นมาจากในน้ำ
มีพระขึ้นมาพระขึ้นมาทำไมจึงพระถึงขึ้นมาจากในน้ำ
เขาคงอยากจะให้อยู่น้ำบ้าง เพราะ ขี่เรือมาจะได้ไหว้กันครับ
อ๋อหมายถึงเป็นเป็นเป็นแบบสัญลักษณ์
ครับ
พระอยู่ในน้ำแต่ให้คนไหว้ และคำว่าคนไหว้หมายถึงให้คนเคารพแม่น้ำด้วยหรือเปล่า
ครับ
แบบนั้นเลยครับพี่ก็ชอบภาพเนี้ย ภาพที่เห็นเนี่ย ต่อไปจะได้เห็นอีกไหม
คงไม่ได้เห็นแล้วครับ
ทำไมครับคงไม่ได้เห็นแล้ว
ถ้าเขามาระเบิดแก่ง จุดที่เขาวาดคงไม่มีนะครับ คงจะเสียใจครับ
เสียใจ คนอื่นก็
เสียใจเหมือนกันครับ
ก้อนหินจะเสียใจไหม
เสียใจครับเพราะว่าโดนระเบิด
เสียใจครับ เพราะว่าโดนระเบิดเออแล้วในภาพของเราที่หลายคนวาดทำไมคนเขียนวาดรูปกันว่าพญานาคปกป้องแม่น้ำ มีอยู่กลุ่มหนึ่ง
เขาคนที่วาดคงคิดว่าพญานาคจะมีจริง และอาจจะช่วยได้อยู่ครับ
แล้วการที่เรามาวาดภาพอย่างเงี้ย งานศิลปะเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
ถ้าเรามีคำอธิบาย อาจจะช่วยได้อยู่นิดนึง
คำอธิบายยังไงครับ
ถ้าเขา คิด ว่า ถ้าระเบิดตรงนี้ไปแล้วมันน้ำมันจะแรง ปลามันก็จะไม่อยู่ เหมือนกับเกาะแกงในภาพนะครับ
ครับ
ค่ายศิลปะเด็กลุ่มน้ำโขงจัดขึ้นสามวันสองคืนค่ะสมรักกับเพื่อนๆได้แสดงฝีมือคนละสองสามภาพช่วยกันละเลงป้ายผ้างามๆได้สี่ผืนพี่นพบอกว่าเป้าหมายหลักของค่ายครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงงานศิลปะแต่เป็นโอกาสให้เด็กๆในชุมชนท้องถิ่นได้สื่อออกมาให้คนทั่วไปรู้ว่าเด็กๆคิด และรู้สึกอย่างไรต่อสายน้ำที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง เราได้เห็นค่ายศิลปะที่แก่งผาไดอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะพร้อมๆกับค่ายนี้ก็มีค่ายเกิดขึ้นแบบนี้ที่จังหวัดเลยและที่แม่น้ำสงครามซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของประเทศไทยเราอยู่ในภาคอีสาน ในขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมแบบนี้ที่ประเทศลาวกัมพูชาและเวียดนามค่ะทั้งหมดอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสิ้นจัดขึ้นในนามของกรรมาธิการแม่น้ำโขงและจะเอาผลงานไปแสดงร่วมกันถือเป็นการแสดงความรู้สึกร่วมกันของคนลุ่มน้ำโขงค่ะ กิจกรรมท้ายรายการวันนี้ไปดูว่านักศึกษาชาวลำพูนนักศึกษาชาวเขาเขานำเรื่องชีววิถีไปใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะ
สนับสนุนโดย โครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนมีแปลงผักขนาดใหญ่ฝีมือของนักศึกษาไม่ใช้สารและปุ๋ยเคมีแต่ดูแลด้วยปุ๋ยหมักชีวภาพตามแนวคิดของโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผสมน้ำกับกากน้ำตาลและหัวเชื้อจุลินทรีย์ แช่ใบไม้บดไว้รอจนชุ่มน้ำระหว่างนั้นก็ผสมปุ๋ยคอกกับรำในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งตามด้วยใบไม้บดที่แช่ไว้ผสมจนเข้ากัน ลองกำดูต้องเกาะเป็นก้อนไม่มีน้ำหยด หมักไว้แล้วคอยพลิก มากลับด้านวันเว้นวันประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็นำไปใช้งานได้ แนวคิดโครงการชีววิถีเน้นให้แต่ละถิ่นแต่ละบ้านพึ่งตนเองได้ปลูกผักผลไม้และเลี้ยงสัตว์ไว้กินเป็นหลัก ที่เหลือก็ขายเป็นรายได้เสริม ที่สำคัญต้องไม่ใช้สารเคมี จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ใส่ปุ๋ยแห้งที่หมักไว้ เจ็ดถึงสิบ วันตามด้วยปุ๋ยน้ำที่ได้จากหัวเชื้อจุลินทรีย์ผสมกับกากน้ำตาลและน้ำค่ะ การเรียนรู้ไม่ได้อยู่เฉพาะในวิทยาลัยนักศึกษาส่วนใหญ่เป็นชาวเขาช่วงปิดเทอมได้นำไปลองทำลองใช้ที่บ้านด้วย เวลาจัดแสดงผลงานนักศึกษาก็ได้เผยแพร่แนวคิดให้ผู้ที่สนใจ
ถ้ามีน้ำตาลมันก็บาดีอะค่ะ
ผักผลไม้ปลอดสารของนักศึกษาได้รับการอุดหนุนอยู่เสมอเพราะปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกินค่ะ